แล้วก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 กันแล้วนะครับสำหรับรายการ LODI X Next Idol รายการที่จะค้นหาไอดอลในหมู่ไอดอลจากวงไอดอลกว่า 20 วง หลังจากที่มีวงผ่านเข้ารอบไปแล้ว 4 วง และความพิเศษของ EP นี้นะครับก็คือจะมีการแข่งขัน 2 คู่ แต่ว่าเดี๋ยวโอตาแมนจะทำคลิปแยกกันนะครับเพื่อความโฟกัสในการรีวิวแต่ละคู่นั่นเอง เริ่มกันที่คู่แรกสำหรับวงตั้งต้นในครั้งนี้นะครับได้แก่วง DAISY DAISY วง DAISY DAISY วงไอดอลที่มี image แสนละมุนละไมราวกับดอกไม้ที่สวยงาม ศิลปินไอดอลภายใต้สังกัดค่าย Merry Go Sound ด้วยความสดใส น่ารัก อ่อนโยน อ่อนหวาน และสนุกสนาน เหมือนทุ่งดอกไม้ที่มีความสดใส Daisy เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์อ่อนโยนจริงใจ และแนวเพลงของวงนี้นะครับก็จะมีความเป็น Asian pop ไทยเกาหลีญี่ปุ่น ตัวอย่างผลงานเพลงที่น่าสนใจ เพลง ตึกตัก
โอ้เธอทำให้ฉันใจมันเต้นตึกตักตึกตักพอที่เธอฉันก็เลยกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่า
หรือว่าเพลง Daisy Daisy
Cause my love is like Daisy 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 มีแต่เธอนะ baby baby baby
เข้าสู่ช่วงเวลาของการชูป้ายท้าประลองนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยมีการยกป้ายที่ไวมากๆนะฮะ และวงที่ยกป้ายก็ได้แก่ Pretzel และ SUMOMO จนทางวง Daisy Daisy เนี่ยต้องมีการปรึกษาเกิดขึ้นว่าจะแข่งกับวงไหน ความพิเศษของ EP นี้นะครับก็คือการที่ทางรายการเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราได้ฟังการวิเคราะห์ของทีม Daisy Daisy ด้วย ถึงการเลือกวงที่จะมาเป็นคู่แข่งว่าวงตั้งต้นเนี่ยมีการใช้แนวคิดมุมมองในการเลือกคู่แข่งอย่างไรบ้าง และสุดท้ายนะครับวงที่ทาง Daisy Daisy เลือกเนี่ยก็ได้แก่ SUMOMO SUMOMO อีกหนึ่งวงไอดอลน้องสาวจากวงญี่ปุ่นนะครับโดยมีวงพี่อย่าง Festive ซึ่งวงนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ความร่วมมือกันระหว่างไทยและญี่ปุ่น ในเรื่องของการดูแลวงนะครับก็จะมีการ produce ฝึกฝนและดูแลโดยทางญี่ปุ่นเลย วง SUMOMO นั้นก็มี image ของความน่ารักสดใสเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นความน่ารักที่มีความผสมผสานทั้งความอ่อนหวานและความเปรี้ยวเหมือนลูกพีชที่จะส่งเป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกๆคน ซึ่งคำว่าโมโมะในภาษาญี่ปุ่นคือลูกพีชนั่นเอง ตัวอย่างผลงานที่น่าสนใจ เพลง My Dear
大好きだよ my dear แค่ใจเธอเต้นตามกับ my melody.
การแข่งขัน คณะกรรมการได้เลือกให้วง Daisy Daisy แข่งก่อน ซึ่งสำหรับวงนี้นะครับจะมีการแข่งโดยการใช้เพลงเมดเล่ประกอบด้วยเพลง Heal และ Daisy Daisy เริ่มการแสดงต้องบอกว่าวงนี้นะครับเป็นวงที่มีดนตรีเนี่ยแตกต่างจากวงอื่นๆนะครับในเรื่องของการแสดงเป็นวงที่มีงานมือค่อนข้างเยอะ วงสวิงที่กว้าง แต่ก็ทำให้เห็นถึงความไม่พร้อมในช่วงแรกๆ มีการเล่นท่ากับจังหวะเสียงดีดนิ้วนะฮะ mood อารมณ์ของการแสดงนะครับก็เริ่มจากช้าๆเนิบๆค่อยๆมีการไต่ระดับของอารมณ์ จังหวะ present การเมดเล่การเปลี่ยนเพลงเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ เป็นการยกระดับอารมณ์ของการโชว์ขึ้นมาแบบดีมากๆ แผ่อารมณ์ออกมาได้ชัดเจนมากๆ จนสัมผัสได้ทั้งห้องส่ง มี part ของการโชว์เสียงร้องด้วยนะครับ แต่ก็แอบเห็นมีการแอบขยับตำแหน่งระหว่างโชว์ซึ่งเสียดายมากๆ เพราะมันเด่นออกมาเลย พูดถึงความพร้อมเพรียงนะฮะสำหรับเพลงที่2เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าเพลงแรก part โซโล่มีเรื่องของการแบ่ง unit ย่อยในการโชว์ดูเจ๋งแปลกตาดี แต่ก็แอบมีการจัดตำแหน่งการยืนบางท่อนนะครับที่ดูแปลกๆ เพราะเป็นการทำให้ระยะการเดินเนี่ยไกลเกินไป จนต้องมีการวิ่งตัดหลัง แล้วก็มีซีนให้ตกคนดูด้วยนะครับถือว่าเป็นเสน่ห์ของวงไอดอลเลย ภาพรวมของวง Daisy Daisy นะครับก็จะเป็นโชว์แห่งความน่ารักสดใส ดูจบแล้วจะรู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็มีการไล่ mood อารมณ์ไปเรื่อยๆจากทีละนิดจนสูงสุดในการโชว์รีวิวจากคณะกรรมการนะครับก็มีการพูดถึงความไม่พร้อมเหมือนกันในช่วงแรกๆงานมือแล้วก็ character ที่ดูเหมือนกันเกินไป การแสดงต่อมาของวง SUMOMO ซึ่งมาในเพลง My Dear วงนี้นะครับถือว่าเป็นวงที่มีกลิ่นอายของความเป็นไอดอลแบบญี่ปุ่นสไตล์ชัดเจนอีกวงหนึ่ง สามารถฟังได้จากงานดนตรี ลักษณะการเต้นของวงนี้นะครับจะมีความไปทั้งตัวมากกว่าวง Daisy Daisy ที่เน้นงานมือมากกว่า pattern การโชว์การยืนการเปลี่ยนตำแหน่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ก็มีบางซีนเหมือนกันที่เหมือนเป็นการกันซีนกันเองทำให้เกิดการบังกันเองเกิดขึ้นสำหรับวงนี้นะครับก็จะชอบ part ของการที่มีงานมือที่เล่นกับ beat เพลงทำให้สามารถเร้าอารมณ์คนดูได้ดีมากๆ และพอเป็นการเต้นที่มีการไปทั้งตัวนะฮะก็มี part ของความไม่พร้อมเหมือนกันออกมาให้เห็นหลายๆจุด โดยเฉพาะพวกรอยต่อของท่าเต้นต่างๆนะครับมันจะมีความฟรีนิดนึงของจังหวะ แล้วก็จะเห็นถึงความไม่พร้อมตามไปด้วย movement หลังท่อนโซโล่นะครับตรงนี้เนี่ยแอบแปลกนิดนึงนะครับเพราะไม่แน่ใจว่ามีความตั้งใจจะให้ไปทางเดียวกันหรือว่าสวนทางกัน พอดูรวมๆเนี่ยมันก็เลยดูตีกันนิดหน่อย รีวิวจากกรรมการนะครับก็มีการพูดถึงเรื่อง character ที่เหมือนกันเกินไป แล้วก็เรื่องของท่าหลุดที่มีออกมาเยอะเหมือนกัน ผลการแข่งขัน เรื่องการเต้นคุณจันจิเลือก Daisy Daisy เรื่องเสน่ห์ครูเงาะเลือก Daisy Daisy ทำให้วง Daisy Daisy นะครับผ่านเข้ารอบจันจีโดยไม่ต้องรอคะแนนที่ 3 และ Rising Star ได้แก่หนิงหนิง วิเคราะห์การแข่งขันสำหรับคู่นี้นะครับการตัดสินก็ดูเหมือนจะไม่ได้ค้านสายตาอะไรนะครับแต่ว่าส่วนตัวตาแมนก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นคู่ที่สูสีเหมือนกันนะครับในเรื่องของการทำได้พอๆกัน แต่ว่าอาจจะต้องมานับในเรื่องของใครผิดพลาดมากกว่านะฮะด้วยภาพรวมของทั้งสองวงนี้นะครับก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันทั้งในเรื่องของแนวเพลงท่าเต้น การแสดง หรือว่าการมีจุดขายอย่างเรื่องของความน่ารักเหมือนกัน แล้วก็มีจุดพลาดอย่างเรื่องของความไม่พร้อมเพรียงกันบ้างในหลาย ๆ จุดนะครับแต่หากโฟกัสในแง่ของการโชว์นะครับทาง Daisy Daisy เนี่ยก็ดูจะมี dynamic ในการโชว์มากกว่าเนื่องจากมีการใช้เพลงเมดเล่ทำให้มีอารมณ์ที่หลากหลาย และก็มีมิติที่มากกว่า คู่นี้นะครับจึงเป็นความน่าสนใจที่บอกเราว่าการโชว์แต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำกัดในการยกเพลงของวงเพียวๆมาแสดงอย่างเดียวเสมอไป แต่สามารถนำไปปรับปรุงปรับแต่งเพิ่มใหม่ได้ ออกแบบใหม่ได้ เพื่อรีดเค้นศักยภาพของ member แต่ละคน หรือว่ารีดเค้นเสน่ห์ของ member แต่ละวงให้ออกมาดีขึ้น ก็น่าสนใจว่านะครับในการแข่งคู่หลังๆเนี่ยจะมีอะไรแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกหรือเปล่า แล้วก็คู่นี้นะครับก็เป็นอีกคู่ที่ผู้ชนะเนี่ยคือผู้ที่ได้มีโอกาสเลือกคู่แข่งทำให้สามารถวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็ความได้เปรียบก่อนที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นได้สำหรับการแข่งขันของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ และคุณล่ะครับรับชมคู่นี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้โอตาแมนก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการทำอีกคลิปแยกมาเลยนะครับไว้ติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ